เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A อมูเลตคิดถึงชุดยูนิฟอร์มคิดถึงรัตนบดินทร์กาเมนต์ คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คลาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ
อยู่มาประมาณ สิบปีแล้วครับยังขายไม่ได้
สิบปี
ทีโอ
ครับ
คุณออฟ
ฮะ
คุณเห็นอะไรครับ
เห็นผู้ชายยืนมองอยู่ตรงนี้ครับ
มีผู้ชายยืนมองอยู่ตรงนี้
ครับผม
ด้านนี้นะด้านนี้นะอยู่ไหนครับตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตรงนี้ฮะ
อยู่ตรงนี้ ไหนเขาทำเขาทำอะไรอยู่ตรงไหน
แล้วก็นั่งอยู่ฮะนั่งกอดเข่าอยู่
นั่งกอดเข่าอยู่ยังไงครับทีโอทำท่าให้ดูหน่อย
จังหวะที่ก้าวเท้าเข้าเข้าบ้านหลังแรก
อ่า
คือก้าวไปปุ๊บแล้วก็เจอเลยผู้หญิงยืนตรงบันได
ดวงวิญญาณครอบครัวเนี่ย มีผลไหมที่ทำให้ขายไม่ได้ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เรามากันแบบกลางวันเหมือนเดิม
ครับ อ่า
ครับ
นะเพราะว่ายังไม่ปลดล็อกนะ
ยังไม่เคอร์ฟิว
เออแต่แต่ละคนเนี่ยกลัวกลับบ้านไม่ทัน
ใช่ครับ
ก็เลยมาถ่ายกลางวันแดดเปรี้ยงๆกันแบบนี้นะฮะมาพร้อมฝนด้วยเออไม่รู้ว่าอากาศเนี่ยมาฤดูไหนนะ
ฝนตกด้วย ใช่ ใช่จะเอาแบบไหนก่อน
<laughs> เรื่องราวในวันนี้เนี่ยคุณเห็นข้างหลังผมนะ เป็นเขาเรียกอะไรอาคารพาณิชย์แล้วกันอยู่มาประมาณ สิบปีแล้วครับยังขายไม่ได้
อืม
อืม
งงไหม
งง
สิบปียังขายไม่ได้ทั้งครั้งที่โคตรทำเลแบบรถไฟฟ้าใกล้ๆเลย
ใช่ครับ
เออสามล้านกว่า
ใช่
ราคาน่าจับต้อง
เฮ้ยจริงเหรอสามร้อยกว่า
ราคาน่าจับต้อง
เท่าบ้านหนูหลังนึงอะ
สามล้านกว่า สามล้านแบบนิดๆด้วย
เท่าบ้านเลยอะเท่าบ้านสามล้านสาม
แต่ทำไมไม่มีคนซื้อ
นี่
มีดวงวิญญาณหรือพื้นที่มันไม่ถูกต้องยังไงเจ้าที่อะไรหรือเปล่าทำไมถึงขายไม่ได้อ่ะเชิญคุณม็อบครับ
อืม
ทีแรกก็จะทำเป็นบ้านอยู่เนี่ยแหละครับแล้วทีนี้ อ่าเจ้าของที่เนี่ยเขาก็เลยมาขายให้คุณแม่ในราคาที่ถูก คุณแม่ก็เลยซื้อเอาไว้แล้วก็สร้างเป็นอ่าทาวน์โฮมห้าหลัง ครับผมเพื่อจะเอาไว้ขาย
อยากจะปลูกบ้านตอนแรกอ่ะจะปลูกบ้านอยู่อาศัย มันอยู่ในเมืองอยากให้ลูกแบบสบายไปมาสะดวกอะไรประมาณอย่างนี้ แล้วตอนนี้พอเรามาคิดได้เราจะทำทำไมเราสู้เรามาทำตึกขายแล้วเราได้บ้านฟรีหนึ่งหลังดีกว่าใจก็คิดอย่างนี้ก็เลยทำตรงนี้ขึ้นมา
คุณแม่ไป อ่าถามหมอดูมาครับไปถามเพราะว่าขายไม่ได้สักทีระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยยังขายบ้านไม่ได้นะครับก็เลยเกิดความสงสัยแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรก็เลยไปปรึกษาหมอดูที่คุณแม่นับถือครับผม แล้วก็เขาก็ทักมาว่าเป็นที่ดินเอ่อมรดกที่ต้องคำสาป
เขาทักทุกคนเลยว่าที่แปลงนี้เจ้าที่แรง เจ้าที่แรงแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาไม่อยากให้เราขาย เขาจะทำทุกอย่างที่จะไม่ให้เราขาย
บ้านหลังนี้มีผมมีแม่แล้วก็มีพี่สาวครับก็ปกติดีครับความสัมพันธ์ปกติดีก็คือไม่ไม่ได้มีทะเลาะอะไรกันหรือทะเลาะก็ไม่ได้รุนแรงมากแต่พอย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เหมือนต่างคนต่างใจร้อนทะเลาะกันทีก็คือรุนแรงเลยครับออกจากบ้านบ้างงอนกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็คือตอนนี้ก็ต่างคนต่างย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดครับ
เราเราอยากใช้เงินเราอยากได้เงินน่ะ ใช่ไหมเราไม่ได้อยากที่จะทำแล้วเอาเงินมาวางไว้อย่างนี้อ่ะสิบปี
นี่ฮะ
ครับ
ตึกที่เห็นนะ สิบปีจริงเหรอ
ใช่ครับสิบปีครับผม
ประกาศขายมาสิบปีแล้ว
ขายไม่ได้
ใช่ครับประกาศขายสิบปี
แล้วรู้ไหมทำไมถึงเห็นคุณม็อบมาออกอากาศคนเดียวอย่างนี้
อืม
เพราะว่าอยู่แล้วทะเลาะกันกระจายหมดเลย
อืม
ใช่ครับ
แยกวงแยกวง
ถูกไหมแยกวงมี
ใช่
แยกวง
ม็อบอยู่ที่นี่คนเดียว
ตอนนี้ก็ย้ายครับ <laughs> ย้ายย้ายออกไปแล้วครับผม
ย้ายออกไปแล้วด้วยตัวเองก็ยังอยู่ไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่าเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ก็อยู่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่สาวก็อยู่นี่
พี่สาวก็อยู่นี่
ตัวเราก็อยู่นี่คุณพ่อล่ะ
ใช่ครับ ก็คุณพ่อเขา
ทำงาน
ทำงานครับผม
อ่าทำงานคราวนี้ก็เลยกระจัดกระจายเหมือนกันพออยู่แล้วแตกกระจายกระจายหมดเลยไม่ต้องการให้อยู่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมบอกกันเลยนะ
ครับ
เรื่องราวที่คุณม็อบรู้สึกสงสัยเนี่ยเพราะว่าตอนที่ไปซื้อที่มาเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเจ้าของที่เนี่ยเขา ไม่ได้ต้องการขายจริงๆ
ใช่
แต่มีการ แอบเอาออกมาขาย
ครับ
แล้วเราก็กลัวว่าเฮ้ยการแอบออกมาขายเนี่ยมันเป็นการที่เฮ้ยไม่ถูก
โดนแช่งอะไรอย่าง
เออเหมือน
โดน
นี้ป่ะ
ถูกสาปแช่ง
แช่งโดนถูกสาปแช่งครับ
อืม
ให้แบบว่าให้มันขายไม่ได้ให้มันอยู่ไม่เป็นสุข
อืม
ใช่ครับ
คิดแบบนี้อยู่นะ
คิดแบบนี้เพราะว่า
อ่าก่อนจะฟังเรื่องต่อไปเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวให้คุณม็อบเล่านะก่อนจะฟังเรื่องต่อไปเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ครับ
ขอขอบคุณ เอ Amulet ครับผม
เครื่องรางของขลังนะที่ของเขาเนี่ยบอกว่าของเขาสายขาวนะมีทั้งหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่
ทรายขาว
อ่าอืมหลวงพ่ออภศรี
หมุน มี หลวงพ่ออุปสีโอ้โหมีหลายๆอย่างเลยนะของเขานะเจ็ดเก้าเก้า
ครับผม
แปดเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
ในราคาหลักร้อย
นะราคาไม่แพงเลยออกแบบดีไซน์ตามวันเกิดของแต่ละคนที่จะ
อืม
ใช่
ห้อยด้วยลองเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจ เอ เอ็ม โอ แอล ครับผม
ขอขอบคุณรัตนบดินทร์การเมนต์ครับ
ชุดยูนิฟอร์มนึกถึงรัตนประดินการเมนต์เลยนะไม่ว่าจะเป็นยูนิฟอร์มชุดแบบว่าแม่บ้านชุดคน
อ่า
อืม
ทำงานชุดนายช่างชุด
อ่า
ใช่
อะไรต่างๆนานาในเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ครับ
หรือว่าเอกชนรัฐบาล
ได้หมด
ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะฮะที่รัตนประดินการเมนต์ครับผม
ขอขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดครับ
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จำเป็นต่อร่างกาย บี หก และ และ บี สิบสอง นะหาซื้อได้แล้วทั่วประเทศและตอนนี้เนี่ยเขามี TikTok Challenge คุณเข้าไปใน TikTok นะฮะแล้วก็ถ่ายคลิปของคุณดูส่งไปที่คอมมานโดเขาแจกครับถ้าถูกใจเอาไปเลย
อ่า
หนึ่งพัน บาทตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวไปติดตามเขานะและตอนนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าคอมมานโดเนี่ยสามารถสั่งทางไปรษณีย์ไทยได้เข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่
อ่า ใช่
Facebook Commando Energy Drink Thailand คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำครับผม
ขอขอบคุณ Caritech เสน่ห์รสเสน่ห์คุณครับ
ผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์ที่
ใช่ทั้งภายใน
อืม
ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในเขายังมีน้ำหอมปรับอากาศครับชื่อว่า
ภายนอก อืม
อืม
แครี่มีอยู่สามกลิ่นด้วยกันนะฮะใช้ได้แบบว่าทุกสถานที่เลยอ่า
ครับ ทั้งในรถนอกรถได้หมด
อืม
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท แคริเทค หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แคริเทค ดอท เน็ต ครับผมตลอดสิบปีเราก็อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
พอสร้างเขาก็มีห้องห้องหนึ่ง
อืม
เพื่อให้ที่บ้านอยู่
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
แล้วตอนอยู่ตอนนั้นอ่ะก่อนหน้าที่จะออกไปนะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรบ้าง
ก็คนในบ้านก็ทะเลาะกันนะครับมีเรื่องแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยสามารถเป็นเรื่องใหญ่โตได้
อืม
ต้องการให้เราช่วยอะไรครับ
ก็ต้องการให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องเจ้าที่เจ้าทางอย่างเงี้ยครับก็อยากให้คุยสื่อสารกับเขาว่าเขาต้องการอะไรทำยังไงที่แบบว่าให้ขายได้
อ๋อ ให้ขายตรงนี้ได้
อ่าหรือว่าเราได้
อ่า
อ่า
ทำอะไรที่มันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้
ครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่า เจ้าที่เขาว่าอะไรหรือเขาต้องการอะไรหรือผีอะไรที่อยู่ในนี้
เพราะอะไร
ถึงทำให้ขายไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับทั้งหมดมีอยู่ห้าห้องนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปห้องที่ห้าเลยนะ
ครับผม
ห้องที่หนึ่งเดี๋ยวมาสุดท้ายก็คือที่บ้านของคุณม็อบนะ
ที่บ้านใช่ครับ
โอเคไปกันครับ ทีโอ
ครับ
คุณออฟ
ฮะ
คุณเห็นอะไรครับ
เป็นผู้ชายยืนมองอยู่ตรงนี้ครับ
มีผู้ชายยืนมองอยู่ตรงนี้
ครับผมเป็นผู้ชายผมยาวครับผม แล้วก็ใส่เสื้อสีเทาๆครับ
เป็นผู้ชาย ใส่เสื้อสีเทาผู้ชายผมยาวอายุประมาณเท่าไหร่ครับทีโอ
แก่แล้วครับ ผมสีขาวเลย
แก่ เป็นผมสีขาวยาวยาวระดับไหน
ยาวประมาณไหล่พี่ออฟเลยครับ
ประมาณอะไรพี่ออฟ
อ๋อเห็นเป็นผู้ชายแก่
ผู้ชายแก่
แต่แต่ใส่ชุดขาวนะแต่
อ่าเป็นไปได้อาจจะขาวเทา
ไอ้เราไม่อยากไม่อยากพูดอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรขาว
เป็นขาวเก่าๆอ่ะ
ขาวเก่าๆ
<laughs> คิดว่าน่าจะผมยาวเพราะว่าที่เห็นคือเขารวบผมอะ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเขาม้วนแบบมวยต่ำๆไว้อะไรเงี้ย
อ่าฮะมวยต่ำๆไว้อย่างนี้นะแต่ที่ทีโอเขาปล่อยผมใช่ไหมลูก
อืมใช่ใช่แต่เป็นผู้ชายนะ
ครับ
อ่าแต่เป็นผู้ชายเหมือนกัน
แต่เป็นผู้ชายนะอ่าใช่ใช่
อ่าฮะ เคยมีใครเห็นดวงวิญญาณผู้ชายในลักษณะแบบที่เราว่าไหมครับ
มีครับมีมีคนทักเลยว่าเป็นผู้ชายแล้วพอตอนแรกผมก็จำไม่ค่อยได้พอน้องทีโอพูดบอกว่าเป็นชุดสีเทา
มีนะ อ่า อ่า
แล้วก็ผมยาวก็คือใช่เลยก็คือจำได้แล้วว่าเขาเคยบอกแบบนี้เขามายืนตรงหน้าบ้านแล้วก็ชี้เข้ามาเขาเคยบอกว่าให้ตั้งศาล
โอเค
ให้ตั้งศาลพระภูมิเพื่อให้เขาอยู่แต่ว่าด้วยความที่เราเราขายครับเราจะมาตั้งศาลเดโดเลยก็ไม่ได้อีก
เออเออ เออไม่เข้าใจอะไรเลยแหนจะตั้งได้ยังไงอ่าฮะเขาบอกว่าขอศาลอะไรละกัน
ครับผม <laughs> นะครับ
มองว่าถ้างั้นมองว่าเป็นเจ้าที่ แต่เรายังไม่ฟอร์ด confirm นะว่าเขาจะใช่เจ้าที่หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นผีตนหนึ่งที่อยู่ๆกูเรียกร้องอยากจะได้ที่ขึ้นมา
เขาไม่คุยด้วยครับ
เขายังไม่คุยด้วยนะเขายังไม่คุยด้วยนะ
ครับ
อยู่ตรงไหนครับผู้ชายที่ว่า
ที่ตอนแรกเห็นก็คืออยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงบันไดนี่แถวๆนี้
ใช่ที่เราเห็นก็คือเขานั่งนั่งน่าจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไป อ่าฮะ
น่าจะไม่น่าจะยืน
นั่งอ๋อเหมือนจะนั่งอยู่ถูกไหม
อืม
อ่าฮะ เขาหายไปแล้วเหรอ
ผมยังเห็นอยู่ฮะเขาอยู่ตรงนี้
อ้าว
อืม ไม่ได้บอกว่าเขาหายไปไหน
เอาเหรอ เขายังอยู่ตรงนี้นะ
เขาว่าถ้าเข้ามาข้างในแล้วถึงจะคุยด้วย
อ๋อ
ก็นี่ก็ข้างในนั่น
ผมบอกอย่างนี้ได้ไหมว่าลองกระโดดขี่หลังออฟได้ไหม
ไม่เอา
เขายังนั่งอยู่ตรงนี้นะคุณออฟ
ครับได้ฮะ
เขาเป็นใครมาจากไหนครับ
เป็นผีไงถามไหม
ก็ดูนั่นแหละ
เขาดูไม่เป็นมิตรกับเราเลย
อาจจะไม่ได้ดูไม่เป็นมิตรนะคือเหมือนกับ ขอโทษไม่ได้ว่านะ ผู้ชายกวนตีนเฉยๆ
เป็นผู้ชายกวนตีนเฉยๆแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
เขาอยู่ของเขาอยู่แล้วถามทำไมเขาก็ตอบมาเหมือนเดิมครับ
เขาอยู่ของเขาอยู่แล้วถามทำไม อันนี้บอกได้ไหมว่า คุณลุงท่านเนี้ย เป็นเจ้าที่หรือเปล่า
ไม่ใช่มั้งฮะอันนี้ไม่ค่อยทราบ
ลุงบอกว่า ลุงบอกลุงบอกไหมลุงตอบไหม
ลุงไม่ตอบเพราะลุงเดินขึ้นข้างบนแล้ว
อ้าว
น่าจะโกรธจากที่เขาเรียกเขาว่าลุง
อ๋อแต่เขาผมขาวนะ
นั่นแหละแต่เขาก็
เขาโกรธ
ไม่ไม่เชิงโกรธหรอกก็แบบขึ้นไปดีกว่าอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรียกแบบว่างอนนะ
งอนงอน
งอน
นอกจากผู้ชาย อายุมีอายุแล้วเนี่ยเคยเห็นใครอีกไหม
อืม
ที่นี่นะ
ก็มีแค่คนทักเรื่องผู้ชายมีอายุแต่ว่าผมไม่มีเซนส์ก็เลยไม่ไม่เคยเห็น
ยังไม่มีใครเคยเห็นนะ
ใช่ครับ
โอเคมีแค่ผู้ชายคนนี้คนตนตนเดียวแต่คุณอ้อมเมื่อกี้มีไวๆโผล่ขึ้นไป
ใช่
ใช่ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครเนาะ
เอาละ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ชายคนนั้นกันนะ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ
ไม่ฮะ
ไม่มีโอเค ด้านนี้นะด้านนี้นะอยู่ไหนครับตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตรงนี้ฮะ
อยู่ตรงนี้ ไหนเขาทำเขาทำอะไรอยู่ตรงไหน
แล้วก็นั่งอยู่ฮะนั่งกอดเข่าอยู่
นั่งกอดเข่าอยู่ยังไงครับจีโอทำท่าอยู่ไหน
ครับผม อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย
นั่งอยู่ที่มุมอย่างนี้เลย
ครับผม
อ่าอ่าอ่าคุณลุงเป็นใครครับ
เป็นผี พี่เขากวนฮะ
ฮะ
พี่เขากวนฮะ
อ่าให้รบกวน
อืมพี่ช่วยตอบผมดีๆหน่อยนะครับก็คือพี่อยู่ที่นี่ นานหรือเปล่าต้องการอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่มาห้าปีแล้ว
อยู่มาห้าปีแล้ว
อยู่มาห้าปีอืม
แต่ที่นี่ขายสิบปี
ที่นี่ขายไปสิบปีตั้ง
แสดงว่าเพิ่งมาอยู่
เออ
ไม่ใช่เจ้าที่
นั่นก็ไม่ใช่เจ้าที่เหรอ
ครับ
ไม่ใช่เจ้าที่อ่าแล้วแล้วเห็นว่าไปเข้าฝัน เขามาว่าจะเอา ศาล ใช่เขาไหม
ก็ใช่แหละ ใช่ฮะแต่ว่าเขาบอกว่าใช่แต่ว่าไม่อยากได้ละ
อ้าวแล้วอยากได้อะไร
ขอเหล้าขาวหนึ่งขวด
ขอเหล้าขาวหนึ่งขวด
ครับ
พี่จะไปไหม
แล้วเออขอเหล้าขาวหนึ่งขวดแล้วจะไปเหรอ
เราครับ
ไม่ไปฮะแต่ว่าเขาต้องการ ให้ทำบุญให้เขา
ต้องการเหล้าขาวต้องการให้ทำบุญให้เขา
ครับ
ศาลไม่ได้เอาแล้ว
ไม่เอาละฮะ
แล้วที่นี่มีเจ้าที่ไหม
ตรงเนี้ยไม่มีฮะแต่ตอนที่มาผมเห็นอยู่ตรงบ้านหลังที่หนึ่งอะฮะ
มีเจ้าที่ที่เราเห็นอยู่นะคนนี้ไม่ใช่เจ้าที่แน่นอนแล้วสิ่งที่เขาต้องการเรา จะจัดการให้เขาแล้วเขาจะไปเหรอหรือยังไง
อ่าครับเขาจะเฝ้าแล้วก็ดูให้ดีไม่มีผีมาทำอะไรให้มันแย่ฮะ
เขาเฝ้าที่นี่ได้เหรอคุณอ๊อฟ
ได้ครับ แต่ต้องใช้เหล้าขาว
ต้องใช้เหล้าขาว อย่างนี้ใครที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ต้องพกเหล้าขาวติดบ้านไว้ถามเขาได้ไหมว่ายังมีผีตัวอื่นอีกไหมข้างบน
ไม่ดิลูกเมียกูเนี่ยอยู่ข้างบน
มีดิ
ถ้าจะเก็บไว้ก็เก็บอาจจะช่วยดูบ้านได้บางบางบางที
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไว้เป็นยามเฝ้าประตูบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แต่ถ้าให้แบบว่าให้ช่วยขาย
ครับ ครับอืม
ให้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปหวังตอนนี้
คิดว่า
อ่าฮะแล้วการที่มีเขาอยู่คุณออฟกับลูกเมียเขานะที่เขาว่ามาซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ มันจะมีผลกับคนที่จะมาอยู่ไหม
มันก็มีผลอยู่แล้วพี่เจก็คือถ้าสมมติว่าเข้ามาอยู่แล้วเป็นคนจิตอ่อนนะ
อ่าฮะ
มันก็จะอาจจะเห็นแวบแวบนู่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลัว
อ่า
เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ถ้าแบบว่าจิตแข็งหน่อยก็อาจจะไม่เจอเลยก็ได้หรืออาจจะมีแค่เข้าฝันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืมฮึอืมฮึ
แต่ถ้าอย่างที่บอกอะว่าถ้าจะมาอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าให้อยู่ด้วยกันระหว่างคนกับผีอย่างเงี้ยก็คือ เฝ้าบ้านอะได้
อ่า
แต่ให้ช่วยทำมาหากินให้อะไรเงี้ยไม่ได้
อ่าฮะเราก็จะมีผีแบบ
คือเขาไม่ได้มีบารมีขนาดนั้น
กวนตีนกวนตีนอยู่ในบ้าน
ใช่อยู่เป็นยามกวนตีนหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่
อ่าฮะอ่าฮะอืมฮึอืมฮึอ่าเดี๋ยวเราไม่คุยด้วยแล้วเราข้ามขึ้นไปข้างบนส่วนเรื่องเหล้าขาวจะให้หรือไม่ให้เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเขาสามารถที่จะจัดการกับดวงวิญญาณดวงอื่นๆได้ก็เดี๋ยวว่ากัน
ครับ ครับผม ครับ
แต่ถ้าไม่มีประโยชน์เดี๋ยวเคลียร์ให้โอเคไปห้องต่อไปครับ